สวัสดีครับพบกับต้นและนิดนะครับแล้วก็ของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์เช่นเดิมเลยนะครับ วันนี้มีงานสวยๆนะครับมาให้กับพี่ๆเนี่ยได้รับชมได้เลือกซื้อกันเหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นไปรับชมฝากพี่ๆกดไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืม กดนะฮะแชร์แล้วก็พี่ๆท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องเชิญชวนครับสำหรับพี่ๆที่ชื่นชอบนะครับงานเครื่องประดับโดยเฉพาะงานมือสองนะครับเชิญชวนเลย กดติดตาม Subscribe ช่องไว้นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีของสวยอัปเดตใหม่ๆนะครับได้รับชมก่อนใครแน่นอนครับสำหรับการสั่งซื้อ2ช่องทางเหมือนเดิมครับช่องทางแรกนะฮะ @บุญพิทักษ์ @boonpitak แล้วก็ช่องทางที่2 0816289156 โทรเข้ามาสั่งซื้อที่เบอร์โทรนี้ก็ได้ครับสำหรับวันนี้นะครับของสวยพร้อมเสิร์ฟแล้วถ้าพร้อมแล้วไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ จี้พระนาคปรกกรอบเพชรกรอบทองคำ 75% ประดับด้วยพระนาคปรกเนื้อทองคำเพชร 29 เม็ดรวม 59 ตังค์น้ำหนักรวม 12.92 กรัมราคาบูชาเพียง 45,000 บาทสวยงามนะครับแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์กรอบทองนะฮะแน่นหนาดีกรอบทองเยอะแล้วก็องค์พระนาคปรกเนื้อทองคำลวดลายคมชัดอยู่ในกรอบกันน้ำเพชรที่ประดับขาวและก็เล่นไฟดีขนาดบูชากำลังสวยนะครับบูชาเนี่ยก็ใส่บูชาในชีวิตประจำวันได้ทั้งพี่ผู้ชายและก็พี่ผู้หญิงเลยพระนาคปรกใส่เอาเคล็ดช่วยให้เราแคล้วคลาดนะครับและก็ปลอดภัยในทุกๆสถานการณ์เห็นขนาดไหมครับกำลังสวยกดบูชากด CF ได้เลยนะครับ สร้อยคอไพลินแถวประดับเพชรตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยไพลินไทยเพชร 9 เม็ดรวม 27 ตังค์น้ำหนักรวม 26.27 กรัมนะครับความยาวสร้อย 16 นิ้วราคาขายเพียง 79,900 บาท ดีงามนะครับแล้วก็เรียบหรูสำหรับสร้อยเส้นนี้ประดับด้วยไพลินไทยตัวไพลินนะครับจะเป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วก็ประดับด้วยเพชร ขาวเล่นไฟมาในดีไซน์แบบเรียบๆนะครับเน้นการใส่แบบเรียบโก้ดูดีในทุกๆโอกาสเลยสำหรับสายสร้อยนะครับก็จะทำเป็นลายเรียบๆเช่นเดียวกันขนาดหน้ากว้างกำลังสวยถ้าพี่ๆชอบไพลินสีเข้มๆกด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ เข็มกลัดโบเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ แล้วก็เพชร 209 เม็ดรวม 1.82 กะรัต น้ำหนักรวม 11.41 กรัม ราคาขายสุดคุ้มเพียง 59,500 บาท ของเก่ามีความละเอียดนะครับ แล้วก็มีความประณีตน่ารักมากๆ ชิ้นงานถูกดีไซน์ออกมานะครับ เป็นโบเป็นริบบิ้น ดูพริ้วไหวอ่อนหวานนะครับ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยทับทิมพม่าเจียระไนเหลี่ยม ดูสวยงาม แล้วก็ต้องใช้ช่างที่มีฝีมือในการประดับประดาอัญมณีต่างๆให้ลงตัวนะครับ ในส่วนของเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อย แล้วก็ขนาดของเข็มกลัดกำลังสวย เวลาใส่ออกงานนะครับ ใดๆเนี่ยหยิบเข็มกลัดโบชิ้นนี้ขึ้น เพิ่มความหวานแล้วก็ความละมุนกับทุกๆชุดได้เลยครับ เข็มขัดนาคเก่านะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นนาค 40% นะครับ เช็คเปอร์เซ็นต์ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31-33% เป็นนาคเก่าน้ำหนักรวม 164.96 กรัมนะครับ ความยาวตั้งแต่หัวจนถึงด้านปลายสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 39 นิ้วนะครับ ราคาขาย 229,500 บาท คุ้มมากๆกับราคาทองที่สูงลิบลิ่วแบบนี้ อันนี้นะครับขายเป็นราคานาคซึ่งถือว่าได้ราคาคุ้มนะครับ แล้วก็เป็นของเก่าอีกด้วย สภาพอยู่ในสภาพดีนะครับ ตัวสายเนี่ยของเขาเนี่ยก็จะได้หน้ากว้างกำลังพอเหมาะพอเจาะ แล้วก็ขนาดของตัวหัวของเขานะครับ ก็ได้ความสมดุลนะครับ ก็คือสวยลงตัวใช้งานได้จริงกับหลายๆโอกาส ถ้ากำลังมองหานะครับ เข็มขัดนาคสักเส้นหนึ่งนะครับ ในราคาที่จับต้องได้ไม่หนักจนเกินไป เส้นนี้ได้ความยาวนะครับ ถือว่าเป็นต่อเลย 39 นิ้วก็ยาวอยู่นะครับ แล้วก็ได้น้ำหนักที่ไม่หนักจนเกินไป ที่สำคัญเลยมาในสภาพที่สมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาดูขนาดเวลาใส่คาดกับเอวกัน อันนี้นะครับก็คือคาดกับเอวต้นเนี่ยได้ประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ ก็ไม่เล็กนะครับ ขนาดกำลังสวยกด CF กดสั่งซื้อได้เลยครับ ต่างหูทับทิมพม่าเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับเม็ดยอดนะครับ ด้วยทับทิมพม่าเนื้อแก้วนะครับ แล้วก็ประดับเพชร 24 เม็ดรวม 72 ตังน้ำหนักรวม 6.24 กรัม ราคาขายเพียง 35,500 บาท หวานฉ่ำกำลังดีนะครับ แล้วก็ละมุนในทุกๆนะฮะการเคลื่อนไหวด้วยต่างหูทับทิมพม่า เรือนดอกพิกุลเพชรคู่นี้ครับ ชิ้นงานคลาสสิกนะคะเป็นเรือนดอกพิกุลประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟใช้ได้ตำหนิน้อย แล้วก็ได้ทับทิมพม่านะครับ เนื้อแก้วสีชมพู หวานฉ่ำละมุน แล้วก็ใช้งานได้กับหลายๆโอกาส สภาพนะครับทั้งตัวเรือนก้านแป้นอยู่ในสภาพที่ดี พร้อมใช้งานมากๆนะครับ แล้วก็ทับทิมพม่าเนี่ยเม็ดไม่เล็กนะครับ ขนาดเวลาใส่ขึ้นหูเห็นไหมครับ มองระยะไกลก็ยังเห็นสีสันแล้วก็ความสวยฉ่ำของทับทิมพม่าเนี่ยออกมาได้ชัดเจนแบบนี้เลย ใส่ได้จริง ใส่ทำงานก็ได้ ใส่ออกงานก็ดี ราคา CF ได้เลยครับ เข็มกลัดล็อกเก็ตร5งานเก่านะครับ กรอบทองคำ 75% ประดับด้วยล็อกเก็ตรัชกาลที่ 5 ประดับเพชร 46 เม็ดรวม 86 ตังค์น้ำหนักรวม 10.38 กรัม ราคาบูชาเพียง 37,500 บาท คุ้มค่านะครับ แล้วก็น่าสะสมด้วยความที่เป็นของเก่าเนี่ยยิ่งดูมีเสน่ห์นะครับ แล้วก็น่ามีไว้บูชามากๆเลย ชิ้นนี้นะครับเป็นเข็มกลัดได้แล้วก็เป็นจี้ได้ แต่ในส่วนของจี้เนี่ยเขาจะเป็นห่วงเล็กๆนะครับ ด้านบนเป็นห่วงแขวนเล็กๆ เดี๋ยวพี่ๆคอยสังเกตนะครับ ซึ่งจะร้อยใส่ได้เนี่ยกับที่เป็นโชกเกอร์เส้นบางๆนะครับ ถึงจะร้อยเข้าไปได้ แต่การใช้งานส่วนใหญ่นะน่าจะใช้เป็นเข็มกลัดแบบนี้มากกว่า กลัดกับชุดใดๆ ก็ดูดีสวยแบบผู้ดีเก่าด้วยเข็มกลัดเก่าแท้ๆ CF เลยครับ ข้อมือหยก Jadeite Type A เรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะเป็นทองคำ 75% นะครับ แล้วก็ประดับด้วยหยก Jadeite Type A สี Green Apple นะครับ แล้วก็ประดับเพชร 84 เม็ดรวม 2.95 กะรัต น้ำหนักรวม 21.44 กรัม ความยาว 17.5 เซนติเมตร ราคาขาย 9,500 บาท สวยนะครับแล้วก็สมบูรณ์สำหรับสายสร้อยข้อมือที่ประดับด้วยหยกสี green apple สวยหวานแบบนี้ลงตัวแบบนี้นะครับแล้วก็น่าซื้อน่าใช้ด้วยดีไซน์เรียบหรูใส่ติดข้อมือได้เลยรวมถึงนะครับการใส่ออกงานก็ดูดีแล้วก็เพิ่มความภูมิฐานได้ไม่น้อยเลยครับชิ้นงานอยู่ในสภาพที่ดีนะครับสายสร้อยแน่นหนาดีตัวเรือนนะครับทองเนี่ยก็คือ พร้อมใช้งานนะครับแน่นหนาแล้วก็ในส่วนของหยกได้สีหวานๆฉ่ำๆแบบนี้เลยเพชรที่ประดับก็ขาวแล้วก็เล่นไฟดีตำหนิน้อยสำหรับในส่วนของเพชรส่วนหน้ากว้างแบบนี้เลยครับ งานสวยใช้งานได้บ่อยๆ CF เลยครับ เข็มกลัดไก่เพชรงานเก่านะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75% ประดับนะฮะด้วยทับทิมพม่าดิบจะเป็นทับทิมหลังเบี้ยเม็ดใหญ่นะครับจะเป็นทับทิมพม่าดิบนอกจากนี้ก็จะประดับด้วยพลอยเจียนะครับสีต่างๆแล้วก็ประดับด้วยเพชร105 เม็ดรวม 1.01 กะรัตน้ำหนักรวม 9.38 กรัมราคาขาย 51,900 บาทงานสวยมากนะครับเป็นเข็มกลัดเก่าแท้ๆนะครับที่กลัดกับชุดใดๆก็บ่งบอกถึงรสนิยมนะครับที่เหนือชั้นของพี่ๆแน่นอนครับสำหรับชิ้นงานนี้นะครับยังใส่เอาเคล็ด
นอกจากนี้นะครับมีความละเอียดประณีตแล้วก็เข็มกลัด
ช่วยให้เรานะครับยิ่งทำมาค้าขายทำธุรกิจต่างๆเนี่ยเงินทองนะครับ
ที่ทำเป็นรูปไก่เนี่ย ยังเพิ่มนะครับ เขาเรียกว่าเอาเคล็ดได้นะครับก็คือช่วยให้เราเนี่ย
หลั่งไหลเข้ามาทำให้ธุรกิจเราเนี่ยคล่องตัวอย่างมากๆเลย
ทำมาค้าคล่องทำธุรกิจใดๆก็มีเงินทองหลั่งซื้อได้เลยนะครับ
ด้วยเครื่องประดับที่เป็นรูปไก่ กด CF กดสั่งหลั่งไหลนะครับเข้ามาสู่ตัวเราอย่างมากมายขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านจากใจเลยนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับแล้วก็เมตตาร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาในทุกๆช่องทางนะครับไม่ว่าพี่ๆที่อาจจะกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่า CF จากทางบ้านหรือมารับชมสินค้ากันที่หน้าร้านนะครับ ร้านของเรานะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนเนี่ยยังไม่ทราบนะครับเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับตั้งอยู่ที่ JJ MALL ชั้น 1 ห้อง F20 ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งโดยประมาณนะครับแล้วก็ ของนะครับทุกชิ้นจากทางร้านเนี่ยจะเป็นงานมือสองทั้งหมดนะครับสภาพ ก็คือสภาพดีพร้อมใช้งานชุบล้างทำความสะอาดให้ก่อนจัดส่งแล้วก็จะมีใบรับประกันจากทางร้านแนบไปให้ด้วยครับของสวยๆงานมือสองราคาดีๆแบบนี้นะครับมีให้กับพี่ๆได้รับชมกันบ่อยๆแน่นอนนะครับถ้าคิดถึงงานเครื่องประดับมือสองแล้วก็คิดถึงร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับเราพบกันครับบ๊ายบาย